มา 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 มากินข้าวพี่น้อง ก่อนสิไปเวียกไปงานมื้อนี้ ปิ้งกระดูกข้างหมู กระดูกข้างหมู ปิ้งพี่น้อง กล้องก็คือบ่แจ้งเนาะ กล้องมาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปาย มากินนำกัน กินนำข่อย กินนำข่อย กินนำกัน กินนำกัน กินนำข่อยเด้อพี่น้อง แจ่วปลาแดก แล้วก็ข้าวเหนียว มา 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 กินข้าวก่อนไปเวียกไปงาน คุณหนุ่ยคนสวย มา มา มากินข้าวนำกัน แจ้งอยู่บ่ แจ้งอยู่บ่ กล้องคนนี้บอกข่อยแหน่ แจ่วปลาแดก มา มา หิว หิว ยังบ่ทันกินข้าวบ่ มา มา มากินนำกัน ปิ้งกระดูกข้างหมู กล้องข่อยคือบ่แจ้งเนาะ แจ้งอยู่บ่กล้องข่อย ก็สิมีแข้วหย่ำหรือบ่ล่ะ บ่แม่นปิ้งแหม ข่อยทอดเอา ลืมไป ข่อยบ่ได้ปิ้ง ข่อยทอดเอา ฮัลโหล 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 my friend อดี อดี กินข้าวแล้ว มื้อนี้สิไปธุระ <laughs> ข้าวเหี่ยปากเหี่ยคอ ฮัลโหล thank you. บ่เอาหลายดอก เอาจัก 10 นาที ไล่ส่งงานพี่ยูก่อน กล้องข่อยนี่แจ้งอยู่บ่เนาะ กล้องข่อย เหลือบักใหญ่เลย ขอบคุณเด้อ สองไลค์ กดเลิฟกดไลค์ เข้ามาแล้วกดเลิฟกดไลค์ให้ข้าน้อยด้วย ข้อยว่าสิต้มยางหมากตูม จักสิเป็นยางหมากตูมหรือบ่ไข่นะ ต้มโดนเติบ <laughs> สิเป็นยางหมากตูมหรือบ่แหละ โอ้ย ไข่ก็หน่วยใหญ่ๆ ส่ำกันกับหน้า Hello, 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 my friend. Thank you, thank you. สบายดี สบายดี ไผน้ออันเนี้ย สะระแหน่บ่ สะระแหน่บ่ สวัสดีครับ โดย สบายดี บุญ บ่ อันหยังน้อ ข้อยอ่านบ่ได้ สบายดี ข้อยหาแล้วว่าบ่อนหาคอมเมนต์ไว้ ใส่กุญแจให้คักแน่ ไผน้อ ข้อยอ่านบ่ได้ บุญ โอ๊ย บอกข้อยแหน่กว่า ชื่อจั่งใดน้อ นี่ ไข่ 24 ล้านดวงตา thank you สะระแหน่ แน่ๆๆๆ ข้อยว่าแล้ว <laughs> มา มา ใส่กุญแจคักแน่ ปลดบ่กุญแจเนาะ บอก ข้อยสิปลดกุญแจให้ แล้วหมากตูมขนาด ปลดกุญแจบ่ มูลเฮ้ย ประเทศไทย ชุดห้ามใจฮัก ว้าย สบายดี สบายดี คุณสัตย์ไซ สบายดี สบายดี กินข้าวแล้วสิไปงานบ่เนี่ย ไปงานไปเวียก แจ่วปลาแดก ขอโทษขออภัยเด้อ สะระแหน่ ข้อยบ่ได้สู่ไปหา บ่มีงาน บ่แม่น เว้าผิด บ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาหลาย ขอโทษขออภัย เพื่อนมาหาแล้วก็คอมเมนต์ให้ก็นำไวแน่เนาะ คันบ่คอมเมนต์ไว้ก็เพิ่นสินำหา สมมุติบ้านเฮาบ่สู่ไปหา มันก็บ่เด้งขึ้นมาเนาะ <laughs> คุณสัตย์ไซ มา มากินข้าว แจ่วบ่ได้เผ็ดเด้อ แจ่วปลาแดก แซ่บ ขึ้นฉ่าย สุดยอดเลย Thank you, thank you. 76 ล้านดวงตา Thank you. โอเค โอเค Yes or no โอเค กล้องคนนี้คือบ่แจ้ง <laughs> Thank you, thank you, thank you so much. I love you. นี่ กระดูกข้างหมู กระดูกข้างหมู ข้อยว่าปิ้ง ข้อยลืมไป ข้อยทอดเอาเนาะ ข้อยทอด ข้อยบ่ได้ปิ้งนะ บุญ บุญแฮดี้ บุญ บุญแลนดี้ แฮดี้ <laughs> ขอบคุณเด้อ บุญ ตัว B ตัว B แล้ว O O N บุญ บุญ แล้วก็ตัว S ตัว H E R แฮนดี้ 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 มา มา แซ่บ ชุดหามใจหัก มา มา Hello, hello, my friend. Thank you. Thank you so much. I love you. I love you. Thank you. Hello. ขึ้นสาย ครับ บ่ได้เผ็ดแต่แจ่วเนี่ย แจ่วนี่บ่ได้เผ็ด แซ่บ กล้องข้อยนี่คือบ่แจ้งเนาะ กล้องข้อย <laughs> มา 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 กระดูกข้างหมู แซ่บ กระดูกข้างหมูกินแล้วแซ่บอร่อย แจ่ว Hello. Hello, my friend. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Hello. Hello, my friend. Thank you. I love you. I love you. Okay. Okay. I love you. I love you. Hello. Hello, my friend. Thank you. Thank you so much. I love you. Bye bye. Bye bye. โอใส่ส่งคลิปพี่ยู Bye bye. Love you. Love you. Thank you.